I miss you all the time, baby. ค yeah. oh, ิดฮอดทุกยามเย็นโอ้เดสายเอ้ยสาวหมอลำสิใครก่อนละนะสบายดีทุกคนมาพบกับซองโอเลนแซแนลมือนี่โอเลนพาทุกคนมา รีแอ็กซันเพลงอเดอในเนาะอันของเมียวะสมอยพีแฟตกับอันทินลำพรเป็นบอกเดี๋ยวเพื่อนใดมาติดตามพับซมไปผมผมกันเลยเนาะ สมัยพี่นี่ไปเป็นแรปเปอร์นี่เสจอได้เจอได้พอได้ไปแรปเปอร์ว้าวทุกคนอันเห็นอันนี้บ่ทินลำโพนนี่บ่ การแต่งตู้นี่หวัวอินเตอร์อิลี่เมนเนโอเพลงเล่านี้นับมือนับอันเอียงว่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะพัฒนาขึ้นแล้วก็เอียงว่าอันเรื่องการโห่งหรือว่าซากภาพเนาะไปไปเบิง์นต่อ เดียวทุกคนอันเห็นบบอันเห็นภาพซากหลังบบเพราะว่าอันซากหลังนี้คล้ายครๆคือ,อยู่อันตั้งประเทศเลยอืมคล้าย่ตั้งประเทศเลย,ยเ,เลยบึงต่อ เห็นโบทุกคนอันมีมันประเดิก,กับเพลงแล้วก็บน้มันกันจะบนลืมอันเรื่องเครื่องเสี่ยงของคนแล้วจ๋บอกว่าจะเป็นแคนโบพินโบหรือว่าอย่างต่างๆเนาะจะประกอบอยูน่นี้โอ้โหว่าผสมผสานได้ดี เห็นตาเต้นอันผู้เป้าแค้นบ่ตาเต้นจะมีหลายสุดสุดกินเตอร์หรือว่าสุดลาวเดิมหรือว่า ธาดหลวมยังจันเต่ละคนนะฮกอีดีอันนี้นาจะเป็นเฮื่อนโบราณเนาะ โอ้นอหนหยิ่งเสียงดีน้โหอมยิ่ง oh. ขนาดเอ็ดเองยังเต็มน,นำเลย <laughs> เหนือเพลงจะผสมภาษาภาษาอังกฤษกับภาษาลราหยุดบะไรเลยตอนนี้เพลงมวนแหง ad cái nhắn tin lắm Hãy subscribe kênh Ghiền อ่ารจบไปเหลวเนาะทุกคนสำหรับรีแอคชั่นเพลงออเดอออนเนาะไปจังไหนแน่เพลงนี้มวนโบรหรือว่า <c oughs> แต่สำหรับเอ็เองเนาะพวกูมสึกยอดเอ็นหัวพัฒนาขึ้นหลายเนาะสำหรับเพลงเรามีอย่างโบมีซากต่างๆโบมีการท่ายทำโบรหรือว่าสถานที่รอกา <c oughs> อีกอย่างหนึ่งเนาะจะ เพลงลามันกะເຂົ້າເຈົ hmm> well> ້າກະບໍ່ລືມອັນອີ່ຫຍັງວ່າເຄື່ອງດົນຕີຂອງລາວເຮົາເອງເນາະຢ່າຊນຄບບນາຂາເຈົ້າມາະກອບໃສ່เນີ້ຄືັນອຖືລວມໆກັບມ່ນເນມນໆຢ່ຮັບມວນໄິດວັສພນປຈັ່ງໃດາມັກຄິບນີ້ກ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเด้อ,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 อสบายดี